พรสวรรค์จะไม่มีความหมายเลยถ้าระเบียบวินัยไม่เดินตามให้ทันอเลียนดรอแนาโเกเสียงเชียร์ดังก้องในโอนแทรฟฟอร์ดชื่อของอเลียนดราแนาโเกเคยถูกพูดถึงด้วยวาตาแห่งความหวังเขาคือแสงแรกที่ส่องขึ้นในราตรีที่มืดมิดของทีมยักษ์ใหญ่ที่กำลังหลงทางเด็กหนุ่มที่กล้าชนทุกแนวรับทุกครั้งที่ได้บอลเสียงเฮจะดังขึ้นเพราะแฟนบอลรู้สึกว่านี่แหละความกล้าที่หายไปนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สิ่งที่หลายคนลืมคือไฟที่สว่างเกินไป บางทีก็อาจเผาเจ้าของมันเองเขาเริ่มเชื่อว่าเสียงเชียร์เหล่านั้นคือคำยืนยันว่าตัวเองสมบูรณ์แบบแล้วจากเด็กหนุ่มที่เคยรักฟุตบอลกลับเริ่มหลงรักแสงแฟลชจากคนที่เคยฟังคำสอนกลายเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ในโซเชียลและจากโอกาสที่ควรใช้พิสูจน์ตัวเองเขาเริ่มคิดว่ามันคือสิทธิ์ที่เขาควรได้เมื่อโพดยิ้มหลังเกมที่แพ้เมื่อววาตาเริ่มเต็มไปด้วยความหงุดหงิดต,ตอนโดนเปลี่ยนตัวและเมื่อคำเตือนจากรุ่นพี่กลายเป็นเพียงเสียงของคนไม่เข้าใจเด็กยุคใหม่โลกของเขาเริ่มแคบลงเรื่อยๆจนเหลืออเเพียงงตัว กับโทรศัพท์มือถือในวงการฟุตบอลระดับสูงพรสวรรค์จะไม่มีความหมายเลย้ารเบียบวินัยไม่เดินตามพห้ทันคริสเตียนโรนัลโดเวย์นรูนีย์เดวิดแบ็กแฮมทุกคนต่างเคยหลงทางกับเสียงชื่นชมแต่พวกเขาเลือกใช้เสียงนั้นเป็นเชื้อเพลิงไม่ใช่ที่พักใจแต่ละยานรู้เลือกอย่างหลังความมั่นใจกลายเป็นความเยื่อหยิงความกล้ากลายเป็นความดือ้อและในที่สุดโคตรเริ่มลังเลใจว่าเด็กคนนี้อาจยังไม่พร้อมจะเป็นนักฟุตบอลระดับโลกจนวันหนึง่งเมื่อสัญญาใหม่เริ่มสะดุด ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมก็เริ่มดังขึ้นและเขาตัดสินใจย้ายไปชนสี่แต่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่มีใครอุ้มไม่มีใครตามใจไม่มีคำว่าเด็กเลี้ยงทอยต่อไปมีแต่การแข่งขันที่ดุเดือดและคำถามที่ทุกคนต้องตอบด้วยผลงานมใช่โพ์ในโซเชียลจากเจ้าของสปอตไลท์กลายเป็นเพียงเงาที่เริ่มจางหายโยเสียงเชียร์ที่เคยดังก้องถูกแทนด้วยเสียงวิจารณ์ว่าเขายังไม่เข้าใจเกมระดับสูงความมั่นใจที่เคยเปล่งประกายกลับกลายเป็นเงาเมื่อเขาไม่ได้ลงสนาม และเมื่อไม่มีใครอวยอีกต่อไปเขาก็ต้องเจอกับโลกแห่งความจริงเพราะในฟุตบอลไม่มีใครลอใครไม่มีใครให้โอกาสซ้ำถ้าคุณไม่เรียนรู้จากโอกาสแรกสุดท้ายพรสวรรค์กลายเป็นของมีค่าแต่ไรประโยชน์เพราะเขายังไม่เข้าใจศิละปะแห่งความนิ่งต่างจากรุ่นพี่อย่างมาร์คัสแรชฟอร์ดที่แม้จะโดนวิจารณ์แต่ก็ยังสู้ทำงานเงียบๆเ,เพื่อทีมหรืออย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่รู้ว่าพรสวรรค์ไม่พอ มีความหิวกระหายที่จะพัฒนาอยู่เสมอแต่ลรยอนเรายัางไม่เข้าใจว่าพรสวรรค์ทําให้คนรู้จักเราแต่ทัศนคติเท่านั้นที่ทําให้เรายือนอยู่ได้นานอย่างไรก็ตามยังไม่สายเกินไปสําหรับเขาเลยหกวันหนึ่งเขาเลือกจะเรียนรู้ที่จะถ่อมตนเข้าใจว่าการขอโทษไม่ได้ทําให้เสียศักดิ์ศรีและการเยียบตอบคําวิจ,จารณ์คือส่วนหนึ่งของการเติบโตโลกฟุตบอลให้อภัยคนที่ยอมเรียนรู้แต่ไม่ให้อภัยคนที่หลงตนเพราะในความเป็นจริงแสงแฟลชไม่ใช่แสงสว่าง เมื่อเสียงชิ้นชมเงียบลงคำถามสุดท้ายที่โลกจะถามคุณก็คือถ้าไม่มีใครปลบมือให้คุณยังพร้อมจะสู้ต่อไหมเพราะสุดท้ายแล้วพรสวรรค์อาจพาเราไปยืนบนเวทีได้แต่สิ่งที่จะทำให้เรายืนอยู่ได้นานคือทัศนาคติเท่านั้นขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้อีกค่ะ